สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด่นประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ใครจะรู้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าพูดถึงโอกาสคว้าแชมป์ลีกแมนซิตี้ โดยข่าวนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าตอนนี้ตนมองไม่เห็นโอกาสที่ทีมจะพลิกสถานการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างแรงโดยแพ้ 5 จาก 7 เกมหลังสุดในลีกจากผลงานอันย่ำแย่ดังกล่าวนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเรือใบสีฟ้าซึ่งเป็นแชมป์เก่านะครับตกไปอยู่อันดับที่ 5 มี 27 แต้มจากการลงแข่ง 16 นัดตามหลังลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูง 9 แต้มแถมหงแดงนะครับลงเตะน้อยกว่า 1 นัดอีกด้วยไม่มีหรอกยอดกุนซือชาวสเปนิชวัย 53 ปีพูดถึงโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนซิตี้ก่อนพาทีมออกไปเยือนแอสตันวิลล่าวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคมนี้เราแทบไม่เหลือนักเตะให้ใช้งานด้วยซึ่งมันทำให้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ตอนนี้ผมไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยจริงๆแต่ใครจะไปรู้ล่ะมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แต่สำหรับตอนนี้เราจำเป็นต้องคิดและมองในระยะสั้นไว้ก่อนเราไม่สามารถมองเป้าหมายใหญ่ได้กุนซือชาวสเปนิชได้กล่าวไว้ครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยมาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ